สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Marvel Contest of Champions นะครับ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีการเล่นโลแกนนะครับตาเท่าโลแกนนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าตีแรงนะครับ แล้วก็ กันเลือดออกได้ดีอยู่ มันลด damage ของเลือดออกนะครับ สำหรับโลแกน ถ้า Awake นะครับ เมื่อใดก็ตามที่โลแกนได้รับเอฟเฟกต์เลือดออกติดตัว ความเสียหายจะเป็น0หน่วย เขามีโอกาส 50% ที่จะได้รับ ระยะเวลาเพิ่มขึ้น 400% ถ้าไม่ตายแรกของโลแกน ในการสู้แต่ละครั้งจะทำให้ ได้รับพลังโจมตี 1,300 หน่วยนะครับ สำหรับจำเป็นต้อง dupe ไหม ก็ไม่ได้ จำเป็นมากนะ ผมคิดว่า dupe ตัวอื่นดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่า dupe ส่วนใหญ่มันก็ตีแรงขึ้นทุกตัว แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวแบบ ระดับ ก๊อดแบบ สุดๆนะครับ ไม่ได้แบบ ตัวแบบต้นๆ เลยแบบอาจจะไม่จำเป็นต้อง dupe ก็ได้ แต่มันก็ตีแรงอยู่แล้วนะ คือแบบให้ debuff เลือดออกอยู่ในตัวเยอะๆ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะ ก็ความสามารถนะครับ โอกาส 100% ทุก 20 วินาที เท่าโลแกนจะได้ buff ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ เป็นเวลา 20 วินาที และ buff ฟื้นฟูนี้ทำงาน เอฟเฟกต์เลือดออกที่ได้รับ มีระยะเวลาเพิ่มขึ้น 50% แต่ความแรงจะลดลง 95% ทำให้โลแกนมี เวลามากขึ้นในการจัดการ debuff ก็คือเวลาเราใช้เราควรที่จะ ไม่มี buff ฟื้นฟูนะครับ เวลาเรา จะใช้ท่าไม้ตาย หรือ ทำอะไรที่เป็น damage เยอะๆ เราควรที่จะให้ buff ฟื้นฟูของเรา หายไปก่อนนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเรามี buff ฟื้นฟูแล้วเราใช้ท่าไม้ตาย buff ฟื้นฟูจะหายไปหรือเปล่านะ อันนี้ทำงานตลอดเวลานะครับ ไม้แก่ดัด ยาก โอกาสใช้ความสามารถของโลแกนจะไม่ลดลงหรือเพิ่มขึ้น สุดยอด ก็คือจะไม่มีผล ในการลดความสามารถนะครับ เมื่อไม่ได้สู้กับแชมเปี้ยนสายเทค โลแกนจะได้รับความต้านทาน critical และถ้าไม่ตาย3เขาจะ ไม่ได้รับผลจากพลังเกราะ โอกาสโจมตีเข้าเป้า ป้องกันการโจมตีและโดนโจมตี โลแกนมีโอกาส 75% ที่จะได้รับ debuff เลือดออกติดตัว เป็นเวลา 5 วินาที สร้างความเสียหาย 0 หน่วย สูงสุด 15 อัน ศัตรูชำระล้างเลือด บาดแผลลึก จาก Adamantium ของโลแกนจะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายโดยตรงทันที ต่อ debuff เลือดออกที่ศัตรูชำระล้างนะครับ บาดแผลลึกจาก Adamantium ของโลแกนจะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายโดยตรงทันที แล้วโจมตีแรงฮิตแรกมีโอกาส 100% จะ refresh debuff เลือดออกนะครับ แล้วฮิตที่ 2 จะหยุดเวลา buff พิโรธที่ทำงานอยู่ทั้งหมดชั่วคราวเวลา 2 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ตายโลแกนจะลบ buff ฟื้นฟู นี่ไง ก็คือเรา ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายเราก็จะลบ buff ฟื้นฟูนะครับ ลบ buff ฟื้นฟูไปเลยและลบ buff เลือดออกทั้งหมด แล้วเขาจะได้รับ buff พิโรธ 1 อันต่อ debuff เลือดออกนะครับ 1 อันต่อเอฟเฟกที่ลบออกด้วยวิธีนี้ อ๋อ ก็คือจะรวม buff ฟื้นฟูนะครับ และ buff เหล่านี้อยู่ได้นาน 12 วินาที และจะได้รับพลังโจมตีบวก 202 หน่วย สะสมสูงสุด 15 อัน ถ้าไม่ตายจะไม่อาจต้านทานได้หากโลแกนมี buff พิโรธ 5 อันหรือมากกว่า ถ้าไม่ตาย 1 โอกาส 100% จะทำให้เกิด debuff เจาะเกราะ ลบ buff เพิ่มเกราะของศัตรู 1 อัน และลดพลังเกราะ 683 หน่วย เป็นเวลา 10 วินาที ถ้า 2 โอกาส 80% ที่จะต่อการโจมตีที่จะทำให้เกิด debuff เลือดออก สร้างความเสียหาย 5 วินาที นอกจากนี้การโจมตี critical แต่ละครั้งมีโอกาส 80% ที่จะทำให้เกิดเลือดออก critical เป็นเวลา 5 วินาที และสร้างความเสียหาย 1,087 หน่วย โดยจะทวีคูณด้วยตัวคูณความเสียหายของ critical ของโลแกน คือท่า 2 จะเป็นท่าแรงสุดนะครับ โอกาส 100% ที่จะทำให้เกิด debuff เลือดออกลึก ซึ่งนับเป็นเอฟเฟกต์เลือดออกโดยมีผลเป็นเวลา 35 วินาที และสร้างความเสียหายโดยตรง 2,331 หน่วย หากโลแกนมี buff พิโรธ 5 อันหรือมากกว่า จะทำให้เกิด debuff เลือดออกลึกเพิ่ม ขณะที่เอฟเฟกต์เลือดออกลึกทำงานอยู่การโจมตีของโลแกนจะได้รับโอกาส critical 683 หน่วย และจะสร้างสามารถทะลวงความต้านทานทางกายภาพด้วย การโจมตีนี้จะทำให้ได้รับ buff ทะลวงเกราะ 100% ไม่มีผลต่อแชมเปี้ยนสาย tech นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน ก็สำหรับ Old Man Logan นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้แรงๆก็ ผมไม่แน่ใจท่า 3 ถ้าเกิดว่าเราจะ ถ้าจะทำให้มันแรงๆอย่างเงี้ย มันต้องทำให้เรามีบัฟ พิโรธ5อันใช่ปะ แต่มันยากเพราะว่ามัน 5 อันหรือมากกว่าจะทำให้เกิด debuff เลือดออกลึกเพิ่มนะครับ ผมคิดว่าใช้ท่า2น่าจะแรงสุด เดี๋ยวผมลองใช้ท่า3ดูแล้วเพราะผม ไม่ค่อยได้ใช้ท่า3แล้ว การ dupe นะครับ ก็จะเท่าโลแกน พลังโจมตี 10% และการโจมตีมีโอกาส 20% ที่จะลบกองหินหรือโล่ หิน1อัน อันนี้ก็ไว้แก้ทางพวก ตัวหินนะครับ อย่างตัวคอก อย่างตัวเดอะทิงนะครับ นี่ครั้งแรกที่โลแกนได้รับเอฟเฟกต์เลือดออกติดตัว ความเสียหาย0หน่วย ในการต่อสู้แต่ละครั้งเขาจะได้รับเพิ่มอีก2อัน นอกจากนี้อัตราการฟื้นฟูของเขาจะเพิ่มอีก 10% อันนี้ผมใช้บ่อยนะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้มิสเตอริโอคู่กับ ตัวตาเท่าโลแกนเนี่ย มีตัวเทเลโอมันจะเพิ่มพลังชีวิต 10% เมื่อ ใช้ท่าไม้ตายหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดจะ boost พลัง boost ให้แรงขึ้น น่าจะคู่กับตัวนี้โอดินนะครับ โอดินมาเปิด buff ให้แรงขึ้นนะครับ ทำให้ buff พิโรธแรงขึ้น นี่ผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกัน อันนี้ผมไม่ได้เปิด buff นะ ว่าจะเปิดแต่ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวมันแรงไปแล้วแบบ เดี๋ยวมันตายเร็วนะครับ ผมไม่ได้สอน ครบ ทุกครั้งที่ตีผมก็มีโอกาสที่จะ ได้ debuff เลือดออก 75% นะครับ ก็คือ debuff เลือดออกจะมีมากสุดคือ 15 อันนะครับ แล้ว เมื่อผมใช้ท่าไม้ตาย debuff เลือดออก กับ buff ฟื้นฟูจะเปลี่ยนเป็น buff พิโรธนะครับ ทำให้ผมมี พิโรธ 15 อัน คือสูงสุด ถ้าเราจะให้ได้ buff พิโรธสูงสุดคือ 16 อันนะครับ อ๋อได้แค่ 15 อันเนาะสูงสุด แล้วเดี๋ยวผมลอง ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม คือ buff พิโรธมัน อ๋อ จะต้องใช้ท่าไม้ตาย1ก่อน เพราะว่ามัน buff พิโรธเนี่ย มันจะหยุดเวลาเมื่อเราใช้ท่าไม้ตาย เมื่อเราใช้โจมตีแรงนะครับ หยุดเวลา2วิ แล้วเราต้องเก็บสะสมให้ไปใช้ท่า3ให้ได้อะ เพื่อที่เราจะได้ debuff เลือดออกลึกนะครับ น่าจะใช้กับ node ที่แบบเรามี buff พิโรธเยอะๆอะ เราใช้ท่าไม้ตาย3อย่างเงี้ย มันก็จะแรงและทำให้ได้ debuff เลือดออกลึกเยอะๆนะครับ อันนี้ debuff เลือดออกลึก แล้วทำให้โลแกนตี critical ด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับ ตี critical ตลอด ไม่ตลอดดิ มันจะทำให้ตี critical แรงขึ้นนะครับ ก็สำหรับโลแกนก็เล่นแบบอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ debuff เลือดออกสัก15อันแล้วค่อยใช้ท่าไม้ตายนะครับ มันแรงนะ ผมเคยใช้อยู่ โลแกนเนี่ย มันได้ buff เยอะดีอะ แต่ผมไม่ได้อัพเต็มนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ให้ได้ debuff 15 อัน debuff เลือดออก 15 อัน แล้วค่อยใช้ท่าไม้ตายนะ ใช้ท่าไม้ตาย2ไปเลย แต่ผมอยากลองว่า ท่าไม้ตาย3มันแบบ มันทำให้ มันทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้แบบมี buff พิโรธ5อันขึ้นไป แล้วจะทำให้มี debuff เลือดออกลึกเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย เพราะมันสะสม buff พิโรธให้ได้5อันแล้วกว่าจะได้ท่าไม้ตาย3 buff พิโรธมันก็หมดเวลาแล้ว ก็สำหรับโลแกนผมก็ คิดว่าพูดหมดแล้วนะสำหรับตัวนี้ ก็วิธีการเล่นก็ให้ได้ debuff เลือดออก 15 อันแล้วค่อยใช้ท่าไม้ตายครับแล้วจะได้ buff พิโรธเยอะที่สุด เดี๋ยวผมตีให้ตายแล้วกัน พอดีตัวนี้ผมไม่ได้อัพเต็มนะครับ ถ้าอัพเต็มก็จะตีเร็วกว่านี้ ถามว่ามันดีไหมมันดีนะตัวนี้แต่มันก็มีตัวที่ดีกว่า แต่ถ้าใครมีก็สามารถ เล่นได้หรืออัพให้ได้ให้เยอะๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีตัวใหม่ที่แบบ ตีแรงพอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ รับชมครับผม